สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในรายการ BtBs Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาแจกลิงก์ Minecraft เวอร์ชันตัวเต็ม ศูนย์จุดสิบห้าจุดสาม นะครับ โอเคเข้าไปเล่นกันดู ว่ามันแก้บั๊กอะไรบ้าง โอเค button เดี๋ยวขอเวลาปรับไอ้นี้แป๊บนะครับ เออ buying โอเค ไปดูกันเลย นี่วีเลมนะครับ เป็น นี่เพื่อน โอเค ไปกันเลย โอเคนะครับ ก็ของอ๋อทำไมมันตัวเล็กจัง ก็คลองคุกนะครับ เออ มาเทสกันดูนะ เพราะภาคที่แล้วที่ผมเทสไปมัน ยังไงอะ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เราจะตั้งแบบ อย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บ ปิดไอ้เคียง เนี่ยครับ คุณก็สังเกตดูนะครับ เราจะใช้ ไอ้ลูกสูบนะครับ เราจะใช้ข้างบนอย่างนี้ใช่ไหมครับ เมื่อก่อน เห็นไหมครับ แต่ตอนนี้เราไม่ต้องใช้ครับ เราไม่ต้องใช้ครับ ให้เราไปต่อตรงนี้ไปเลย กดครับ นอ ใช้ได้ครับ ก็มีบั๊กอะไรอีกบ้าง ผมอยากรู้นี่คือเหี้ยอะไรวะ อ่ะ ก็ไม่มีบั๊กอะไรเพิ่มเลยนะ ไม่น่าจะมีนะครับ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ อ๋อ ลืมไป เฮ้ย ผมลืมเลย ก็สามารถกลับได้ฮะ อ่า ปกติมันกลับไม่ได้แล้วนี่ นี่กลับได้แล้ว หน้าจอเต็มปกตินะครับ ตอนนี้เราเขาก็ปรับใหม่มาให้แล้ว โอเค ผมก็ไม่ค่อยเป็นคนเล่น Minecraft เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ขอบ ขอบคุณมากครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ